ว่า
แต่ที่พีคคืออย่างนี้อาจารย์พิษเมื่อวันที่3บอกว่าเนี่ยเป็นการเก็บไปเพื่อที่หาอาสาสมัครใช่ไหมฮะแต่เมื่อวันที่5เนี่ยนะครับ
ครับ เมื่อวานนี้ใช่ไหมฮะ
เมื่อวานเนี่ยคุณอัศวินตอบเรื่องนี้อีกครั้งนะครับระหว่างไปลงพื้นที่ชุมชน ทางรถไฟ8ริ้ว นะฮะโดยบอกว่าเนี่ยผู้สมัครสกชี้แจงแล้วส่วนตัวไม่รู้ตนไม่ได้ทำจะมาถามคนไม่ได้ทำได้อย่างไร
ก็ปกติเขา
ก่อนจะเล่นมุกว่าจะให้ตนตอบแบบพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณรองนายกหรือไม่ว่าไม่รู้ไม่รู้
ก็จริงๆก็ปกติก็เหมือนที่ตอนนั้นก็ถามเรื่องเทศกิจแกก็ไม่รู้อันนั้นแกก็ไม่รู้ก็ปกติอันนี้ก็คือสกเผอิญว่าสกเนี่ยมันอยู่ในทีมเดียวกับแก
มีเล่นมุกเลย ครับ
แกไม่รู้แกก็ต้องแบกรับไปด้วยอ่ะ
ก็ใช่ไงแต่แกจะมาตอบอย่างนี้มันได้เหรอพี่
อืม
ในขณะที่2วันก่อนหน้านั้นตอบมีเหตุผล
ครับ
แต่ผ่านไป2วันอารมณ์ไม่ดีเหรอฮะ
อืม
ลืมเขย่าขวดอะไรเปล่า
เอาอย่างนี้เราจบเรื่องนี้ตรงที่ว่าถ้าไม่รู้จะเลือกใครก็เลือกอัศวินแล้วกัน
<laughs>
ฉะนั้นคุณ
นะฮะ
เออ
ฟังถึงนี่แล้วคุณน่าจะรู้แล้วนี่ว่าคุณจะเลือกใคร
แต่ด้วยความเคารพนะฮะใครที่เชื่อแบบนั้นก็สิ้นหวังจริงฮะแล้วผมเสียใจมากที่ต้องร่วมอยู่เป็นประชากรในประเทศเดียวกับคนอย่าง
ครับ นะโดยเฉพาะในเมืองเดียวกันในเมืองเดียวกันเนี่ย
พวกคุณน่ะ
ไปดูเรื่องของ การหาเสียงหน่อยนะฮะเลือกตั้งผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครเพราะว่าล่าสุดเนี่ยเหมือนกับว่าคุณอัศวินใช่ไหมฮะ
อ๋อ
พอมีเวทีดีเบตเนี่ยแกอาจจะหายอ่ะพูดตรงๆ
แกชักเริ่มไม่โผล่แล้ว
เออ
นะก็เท่าที่วันก่อนเล่าให้น้องกายฟังไงว่าพอตั้งแต่วันนั้นที่แกไปทางช่อง3อ่ะ
อืม
อาจารย์พิษแกยังโชคดีนะอาจารย์พิษ บรรดาผู้สมัครคนอื่นๆนี่ยังไม่ยำไงนะ
ครับ
หรือแม้กระทั่งประชาชนที่อย่างในเวทีช่อง3คุณสรยุทธ์กับคุณอะไรนะ
คุณกรรชัยใช่ไหม
คุณกรรชัยเนี่ย
ครับ
ขนาดประชาชนที่ไปพูดที่เขาแบบน่ารักแล้วนะ
อืมอืม
เป็นผมนี่ผมสวนได้ทุกดอกอ่ะใช่ไหมว่าไอ้ที่พูดมาเนี่ยทำไมไม่ทำเลยสักอย่างเดียว8ปีมัวแต่นั่งอมโข่งหากุญแจอยู่เหรออะไรประมาณนี้นะฮะแต่ทุกคนก็มีมารยาทกับแกมากแต่แกรู้ไง
<laughs> เออ ครับครับ อ่า
ว่าการขึ้นเวทีเนี่ยมันเป็นการทำให้แกล่อนจ้อน
อืมอืมครับ
ใช่ไหมมันก็จะมาสู่คำถามเนี้ยทำไมวันดีคืนดีคิดออกอ่ะ
ครับ
แล้วอยู่มาตั้ง5ปีทำไมคิดไม่ออกอะไรอย่างเงี้ย
อืมอืม
มันเป็นคำถามที่ตอบไม่ได้
แต่ผม
ผม
แต่แก
มองว่า
เน้นทำไม่เน้นพูดไง
พยายามที่จะเรียลลิสต์มากขึ้นแกก็จะตอบว่ามัน
อ่า
จะดูข้ออ้างแกดีกว่า
มีข้อจำกัดนะ
อ่าอ่า
ทำแล้วนะแต่
ข้ออ้างแกยังไง
อ่าฮะ
ว่าพอผมว่าผ่านเวทีนั้นไปแล้วเนี่ยแกรู้แล้วล่ะว่าคงไม่คุ้ม
ครับ
ใช่ไหมที่จะไปลง
ใช่ประเด็นมันคือหนึ่งมันไม่คุ้มแต่สองคือ หลายคนเขาจริงๆเนี่ยลึกๆหลายคนเขามีตารางของเขาอยู่นะเขาต้องลงพื้นที่แล้ว
อืม ใช่
มาขอไปออกเนี่ย
ก็ไม่ยากพี่คุณก็อย่ารับดิ
ก็นั่นแหละ
ประเด็นคือไปรับแล้วไปเบี้ยวเขาเนี่ยแต่ถ้าคุณปฏิเสธเขาตั้งแต่แรกเนี่ยหรือไปรับงานซ้อนที่หลังเนี่ยอันนั้นมันน่าเกลียดไปแค่นั้นเอง
ไปรับแล้วเทอันนี้เป็นปัญหา ใช่
ครับ
แต่ตอนนี้เนี่ยต้องฟังนะ
นะใช่ไหม อย่างที่คุณจอมขวัญถามนิดเดียวพี่ใช่ไหมที่คุณจอมขวัญถามไงไอ้สัญญาว่าจะมาแล้วไม่มาแล้วไอ้ที่สัญญาว่าจะทำ
อืม
ตอนหาเสียงเลือกตั้งอยู่เนี่ยคุณจะทำได้เหรอ
อืม
แต่ว่าสมมุติว่าถ้าคุณอัศวินชนะขึ้นมาบ้างอะ
จะเชื่อได้เหรอ อืม
มันจะอาจจะแสดงว่าคะแนนดีเบตเนี่ยมันไม่ใช่ของทุกคนไง
อืม
อืม
ยิ่งลักษณ์ก็ไม่ขึ้น
ครับ
คุณยิ่งลักษณ์ก็ไม่ขึ้นนะคุณประยุทธ์ก็ไม่ไป
อืม
อ่า
ก็บริหารประเทศทั้งคู่
อืม
อืมครับ
ถูกป่ะมันคือจริงๆนะ ผมว่าวันนั้นเนี่ยลองถามนะมันก็ขึ้นกับคนนะ
ใช่ใช่
หมายความว่ามันก็จะผมว่าอาจจะมีผลแค่กับ undecided voter ซึ่งมันแคบลงเรื่อยๆตอนนี้มันเหลือประมาณสัก 10-20% เอง
ยังเป็นอันดับ2อยู่นะพี่
ใช่ไหมแล้วคุณอัศวินอาจจะมองก็ได้ว่า
อืม
undecided voter ตรงนั้นไม่ใช่ฐานแกแล้ว
ก็ถึงสุดท้ายหรือแกพยายามมองว่า undecided voter นั่นแหละ
อาจจะไม่ได้ดูช่อง3พูดตรง
ประมาณนั้นแล้ว
อ่า
อาจจะไม่ดูช่อง3ก็ได้
ก็ใช้ว่าเป็นคนดีอย่างเดียวอะ
ครับ
นั่นแหละขายความดีอย่างเดียว
เอ้าก็ไว้ไปสัมภาษณ์วันนั้นน่ะถามคนแก่คนแก่ก็บอกเขาเลือกคนที่เคยทำมาแล้ว
ครับ
ใช่ป่ะแล้วอย่าลืมนะทุกคนไปตื่นเต้นกับ New Voter 700,000
อืมอืม
อีก3 ล้านกว่า
ครับ
ใช่ป่ะ boomer นี่ไม่มีวันตายง่ายๆนะคุณดูถ้าก่อนหลัง60นี่อายุยืนนะเท่าไหร่นะ
เยอะนะ แล้วเขาไป
อืมอืม
ลงเลือกไปลงคะแนนด้วย
ถ้าเขาไปนะ
ครับ
baby boomer กลัวไม่ตื่นไอ้พวก Gen X Y Z กลัวไม่ตื่น
อ่า
ถูก
<laughs> เออ
กลัวไม่ตื่นแล้วไม่ไปด้วย
ไม่ใช่ไม่ไอ้
ครับ
XYC เนี่ยมันอาจจะตื่น
ครับ
เจอรถติดเลี้ยวไปเที่ยวห้างแล้ว
เออ
ไม่มีความอดทนแล้วไม่
ไม่เขาเปิดถึง5 โมงเย็นไม่ใช่เห
นะ
ไปแล้ว
รอใช่ไหมฮะคูหาเนี่ย
แต่มันมีใช่แต่
เออ
มันมีประเด็นหนึ่งซึ่งอาจารย์พิชพูดเนี่ยน่าสนใจมากก็คือว่า มันกลายเป็นแฟนตาซีต่างๆของบรรดาสื่อที่จะต้องดึง
โชว์ว่าฉันเรียกไปได้เหมือน
ผู้สมัครโชว์ว่าเรียก
อื
กัน
มาได้โชว์ว่า
ม
แล้วผมก็ได้ยินใช่ไหมผู้สมัครบางท่านเขาบอกว่ามันเสียเวลาหาเสียงเขาจริงๆนะ
ใช่คำถามมันไม่ลึกไง
ครับ
แล้วคำถามบางครั้งไปถามเองเนี่ยถามไม่เท่ากัน
อืม
บางรายการที่ให้พูดเท่ากันเขาโอเค
ครับ
แต่ไปไล่ซักเขาไล่ซักเขาบางคนชอบแต่ว่าเขาอาจจะไม่ได้เตรียมมาตอบเรื่องนั้น
อืม
อืม
ถูกไหมแล้วอีกครั้งตอนนี้มัน จินตนาการของพวกนัก คนทำเนี่ยไปไกลขึ้นเรื่อยๆเว้ย
อืม
เริ่มมีแบบ เหมือนเรียลิตี้โชว์เอามาเล่นเกมเอามา
อืม
เออเออ
อะไรอย่างนี้ก็มี ใช่ป่ะเอาคุณลองคิดดิ
ครับ
นะสมมติเลือกตั้งครั้งหน้าไม่ยิ่งกว่านี้เหรอ
อืม
หัวหน้าพรรคอะไรอย่างเงี้ย ต้องไปเจอแบบเนี้ย
คือสำหรับผู้สมัครบางคนในวิธีการแบบนี้มันไม่ใช่วิธีการในการได้คะแนนเสียงของเขา
ต้องไปเล่นเกมเล่นอะไรอย่างเงี้ย ถูก
บางคนก็ happy ไงบางคน
ถูกไหมเออบางคน
บางคนเขา
ไม่หาเสียงเลยก็มีนะ
อาจจะชอบถูกไหมฮะ
อาจจะไม่หาเสียงไง
มีบางคนไม่หาเสียงเลย
เขาก็
ครับ
ไม่ลงเลยกะจะใช้ดีเบตอย่างเดียว
รอขึ้นก็มี
อ่
ก็มีบางคนก็ใช้
เขาก็มีหรือว่าเขา
า
ยุทธศาสตร์นี้
อาจจะหาแนวนึงแต่เขาคิดว่าตรงเนี้ยมันเป็นพื้นที่เขาก็แปลว่าคุณไปจัดเวทีนี้เพื่อช่วยเขาในโค้งสุดท้ายอ่ะ
อืม อืม
ครับ
การที่ไม่มีเวทีเลยอาจจะแฟร์กว่าก็ได้
อืม
อ่า
นึกออกว่าพอคุณจัดเวทีปุ๊บคุณทำให้ใครได้เปรียบเสียเปรียบหรือเปล่า
อืม
ครับ
ใช่ไหม
ถูกป่ะฉะนั้นยิ่งเป็นอย่างนี้ก็แปลว่าไม่ใช่ว่าไม่มีความสำคัญแต่มันเป็นหนึ่งในหลายๆเวที
นะฮะอ่ะ
คุณทำงานมาก่อนคุณก็รู้
ครับ
อืม
ถูกป่ะถ้าไม่งั้นคุณไม่ต้องไปเดินดิ
อืมอืม
ถูกป่ะ
อืม
ครับ
นะ
ทีนี้กลับไปที่กรณีของทางคุณอัศวินหน่อยนะฮะคือวันนี้เนี่ยทางคุณอัศวินนั้นไปลงพื้นที่หาเสียง
อืม
นะฮะไปกับทางผู้สมัครสกกลุ่มรักกรุงเทพนะฮะ
อืม
อืม
ไปเขตสัมพันธวงศ์นะฮะก็คือไปเดินตรงแถววัดไตรมิตรแถวเยาวราชแถวตลาดน้อยในโซนนั้นเนี่ยนะฮะแล้วก็
อืม นะฮะ
ทางคุณอัศวินเนี่ยมีการตอบคำถามสื่อนะฮะกรณีที่ไม่ไปร่วมเวทีดีเบตบางรายการ
อืม อืม
ลายล่าสุดก็คือเวทีเขาชื่อว่าอะไรนะกรุงเทพเมืองที่ไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลัง
นะ
นะฮะก็ เป็นเวทีที่จัดตั้งแต่วันอังคารที่3พฤษภาคมที่ผ่านมาเนี่ยนะฮะ
อืม
แต่ว่าทางคุณอัศวินเขาชี้แจงแบบนี้คุณผู้ชมมาก็บอกว่าตนเนี่ยไม่ได้มีการหนีดีเบตนะฮะตามที่มีคนกล่าวกันแต่ที่ไม่ไปเพราะว่าคิวมันซ้อนกันคือเขาไปออกรายการหนึ่ง
อืม อืม
อีกช่องหนึ่งนะฮะกับสื่ออีกสื่อหนึ่ง
อืม
เราก็พูดไปเลยเขาไปออกไทยรัฐพลัสเพราะนี่มันเราไม่ได้ไปค้นมาเองเขาบอกเอง
นะฮะ ครับไปกินข้าว
อืม
ก็ให้ไทยรัฐพลัสเขาไปเคลียร์เองดิ
อะไรนะกินข้าวเย็นกับผู้ว่าใช่ไหม
อืม
อะไรนะ
ก็ให้ไทยรัฐพลัสเขาไปเคลียร์ดิว่าไทยรัฐพลัสเนี่ยเขาใหญ่กว่าเวทีนั้น
เออ
อืม
เปล่า
ครับ
คุณอัศวินถึงเกรงใจไทยรัฐพลัสมากกว่า
ใช่ไหมแต่ก็บอกวันที่ 7เนี่ยมีนัดหมายอีกนะฮะไป
อืม
ก็คือวันเสาร์
ร่วมเวทีดีเบตอีกสองที่ด้วยกันก็แปลว่าไปประมาณ
ครับ
อืม
นั้น
นะฮะเดี๋ยวฟังเสียงก่อนนะฮะฟังเสียงก่อนครับ
มันซ้อนกันในอย่างที่ บางทีมันก็ พอมันซ้อนแล้วเรารับปากเขาไว้ก่อนแล้วมาติดต่อทีหลังอย่างของแยมเนี่ยเขามาติดต่อทีหลัง
อืม
ไทยรัฐพัฒน์เขาติดต่อไว้ก่อนแล้วเราจะไปเลิกเขาได้ไงแล้วก็มันเวลาพร้อมกันแยมก็ขอ 6:30 ไทยรัฐพัฒน์ 6 โมงถึง 2 ทุ่มอย่างเงี้ย
อืม
แล้วเรารับปากเขาไปแล้วไงเราก็ไม่อยากจะเสียคำพูด พรุ่งนี้ก็มีอีกนะพรุ่งนี้ก็มี
อ๋อ
คือ
ที่เวทีไหนคะ
สองลาย
อ๋อ
ท็อปนิวไลน์แล้วก็อะไรอีกลายไม่รู้พรุ่งนี้ก็มีแล้วก็ฝากสื่อไป ช่วยประชาสัมพันธ์และเชิญชวนให้รับชมรับฟังด้วยนะครับ
อืม
จากกระแสดราม่านี่คิดว่าคะแนนนิยมมันจะเสียไหม
ไม่เสียหรอกพี่น้องประชาชนเขารู้นะให้ ประชาชนผู้เป็นเจ้าของประเทศและมีสิทธิ์เลือกตั้งเป็นเจ้าของกรุงเทพเป็นคนตัดสินใจว่าควรจะเลือกใครนะครับแต่ผมเชื่อว่าเขาเข้าใจ ว่ามันเป็นสิทธิขั้นพื้นฐานของ คนนะเขามีสิทธิ์ที่จะเลือกในกอในขอในคอในงอถ้านึกอะไรไม่ออกก็เลือกอัศวินเบอร์6ไปจบเลย
แหมแอบตกใจนะเห็นคนผมขาวข้างหลังนี่นึกว่า
ผมชอบมากเลย
เหมือนใครฮะ
อาจารย์สมศักดิ์เจียมนะ
แต่ผมชอบ
<laughs>
strategic vote แบบสไตล์อัศวินมากนะ
ใช่ไหม
เลือกใครไม่ถ้าไม่รู้จะเลือกใครเลือกอัศวิน
เออ
ครับ
อันนี้อาจจะได้กับ boomer มากนะ
ใช่ไหม
นึกอะไรไม่ออกแล้วนึกหน้าอัศวินได้อย่างเดียวไง
ครับ
นะ
อันนี้คือเอาง่ายๆกับไวเลย
ประมาณนี้ใช่ไหม
ไม่ต้องจำมากจำผมคนเดียว
นะฮะ
ผมอาจจะไม่ได้มีผลงานนะแต่จำหน้าผมไว้เกลียดผมมากๆก็ยังจำหน้าผมได้นึกออกมา
แต่ นะ นี่ ประมาณนั้นนะแต่ผมว่า
โคตรชอบ
เออนี่สะกดจิตนะฮะ
ปัญหาเนี่ยนอกเหนือจาก
ยุทธศาสตร์แต่ละคน
ผมว่าประเด็นเรื่องว่าคุณอัศวินดีเบตหรือไม่ดีเบตมันอาจจะเป็นเรื่องที่มีการพูดกันมากในเรื่องของโซเชียลมีเดียใช่ไหมแต่ว่าสำหรับเขาเนี่ยมันมีกลุ่ม
เออ อืม ครับ
voter กลุ่มหนึ่ง ใช่ไหมฮะซึ่งอาจจะไม่ได้สนใจเรื่องโซเชียลมีเดียหรือเรื่องสื่ออะไรทำนองนั้นมากนะเขาอาจจะให้เป็นความสำคัญกับเรื่องนี้แต่มีเรื่องใหญ่อีกเรื่องหนึ่งนะซึ่งผมคิดว่าสื่อยังคงให้ความสนใจน้อยนะและควรจะขุดไปมากกว่านี้นะครับ
ครับ
ก็คือกรณีเมื่อย้อนไปวันที่3พฤษภาเนี่ยนะฮะ คุณอัศวินที่ไม่ได้ไปขึ้นเวทีกรุงเทพนะครับเมืองไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลังเนี่ยนะฮะเพราะได้ไปถ่ายรายการกินข้าวเย็นกับผู้ว่า
อืม
ผ่านไทยรัฐ plus นะครับ
อืม
มีคุณนิ้วกลมนะใช่ไหมฮะมีคุณอรพินยิ่งยง
คนนิ้วเฉยๆ
พัฒนาซึ่งเป็นบรรณาธิการของไทยรัฐออนไลน์นะครับ
อืม อ่า
ครับ
พร้อมร้อยตำรวจเอกนะฮะพงศกรขันเมืองซึ่งเป็นอดีตโฆษกก็ลูกแกนั่นแหละนะครับ
อืม
โดยมีการชี้แจงเรื่องกรณีการเก็บสำเนาบัตรประชาชนของคนที่มาฟังการปราศัยที่วงเวียนใหญ่ด้วย
ครับ
ซึ่งพล ตำรวจเอกอัศวินนะฮะระบุว่าจุดที่มีการเก็บสำเนาบัตรคือพื้นที่เขตธนบุรีมีการชี้แจงไปแล้วเรามีนโยบายว่าหน่วยเลือกตั้งทั้งหมด 6,900 กว่าหน่วยแต่ละเขตต้องมีผู้สังเกตการประจำหน่วยเลือกตั้งจะได้ช่วยกันตอนตรวจนับคะแนนหลังปิดหีบเลือกตั้ง
อืม
ในวันที่ 22 พฤษภานะว่าขานหมายเลขถูกต้องหรือไม่ถ้าพบว่าผิดพลาดจะมีการค้านขึ้นมาโดยที่จะต้องแจ้งให้กกต.ทราบก่อนว่ามีใครบ้าง ยืนยันไม่มีนโยบายในการซื้อเสียง ประเด็นก็คือว่ามีคนไปเห็นเนี่ยว่าเก็บอ่ะแล้วคุณคิดดูการเก็บสำเนาบัตรการเก็บบัตรเนี่ยโอ้โหมันเข้าตำราอะไร
เออ สำเนาบัตรเนี่ยฮะ
เก็บสำเนาบัตรนี่ไม่ค่อยชัวร์เก็บสำเนาบัตรอาจจะ
<laughs> ใช่ไหม
มาฟังอาจจะอย่างนั้นอย่างนี้แต่ว่าเก็บบัตรเนี่ย
ใช่ไหม
อืม
อันนี้เรื่องใหญ่นะ
นะแต่ว่าแกก็บอกว่าทั้งหมดนี้คือเก็บไปเพื่อที่จะหาอาสาสมัครว่างั้น
ครับ
แต่จริงๆ
ที่จะช่วยแกในเรื่องของการนับคะแนน
ผมอยากรู้นะถ้าเกิดคุณอยากจะไล่ขยี้คุณอัศวินจริงๆอ่ะคุณต้องไปถามไทยรัฐพัฒน์ดิ
อืม
ว่าไทยรัฐพัฒน์รู้ไหมว่าเวทีใหญ่ขนาดนั้นและไทยรัฐพัฒน์ไม่ขยับเวลากินข้าวให้คุณอัศวินนะ
อืม ครับ
ถูกป่ะแต่ถ้าไทยรัฐพัฒน์เขาบอกมาเลยว่าอ๋อ
ครับ
เมื่อทราบแล้วว่าโอ้คุณอัศวินจะต้องไปออกดีเบตใหญ่ขนาดนี้แล้วมาชนกับรายการของเขาปุ๊บเนี่ยยังจะยืนยันว่าให้มาไทยรัฐพัฒน์ก่อน
นะ
แล้วคุณอัศวินเสียทั้งเมืองอย่างนี้เหรอ
อืม
ใช่ไหมเพราะกินข้าวคนสองคนเอง
ครับ
ใช่ไหมแต่ที่พีคคืออย่างนี้อาจารย์พิษเมื่อวันที่3บอกว่าเนี่ยเป็นการเก็บไปเพื่อที่หาอาสาสมัครใช่ไหมฮะ
ถูกป่ะ
ครับ
แต่เมื่อวันที่5เนี่ยนะครับ
เมื่อวานนี้ใช่ไหม
เมื่อวานเนี่ยคุณอัศวินตอบเรื่องนี้อีกครั้งนะครับระหว่างไปลงพื้นที่ชุมชน ทางรถไฟ8ริ้ว นะฮะโดยบอกว่าเนี่ยผู้สมัครสกชี้แจงแล้วส่วนตัวไม่รู้ตนไม่ได้ทำจะมาถามคนไม่ได้ทำได้อย่างไร
ก็ปกติเขา
ก่อนจะเล่นมุกว่าจะให้ตนตอบแบบพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณรองนายกหรือไม่ว่าไม่รู้ไม่รู้
<laughs>
ก็จริงๆก็ปกติก็เหมือนที่ตอนนั้นก็ถามเรื่องเทศกิจแกก็ไม่รู้อันนั้นแกก็ไม่รู้ก็ปกติอันนี้ก็คือสกเผอิญว่าสกเนี่ยมันอยู่ในทีมเดียวกับแก
มีเล่นมุกเลย ครับ
แกไม่รู้แกก็ต้องแบกรับไปด้วยอ่ะ
ก็ใช่ไงแต่แกจะมาตอบอย่างนี้มันได้เหรอพี่ ในขณะที่2วันก่อนหน้านั้นตอบมีเหตุผล
ครับ
แต่ผ่านไป2วันอารมณ์ไม่ดีเหรอฮะ
อืม
ลืมเขย่าขวดอะไรเปล่า
เอาอย่างนี้เราจบเรื่องนี้ตรงที่ว่าถ้าไม่รู้จะเลือกใครก็เลือกอัศวินแล้วกัน
<laughs>
ฉะนั้นคุณ
นะฮะ
เออ
ฟังถึงนี่แล้วคุณน่าจะรู้แล้วนี่ว่าคุณจะเลือกใคร
แต่ด้วยความเคารพนะฮะใครที่เชื่อแบบนั้นก็สิ้นหวังจริงฮะแล้วผมเสียใจมากที่ต้องร่วมอยู่เป็นประชากรในประเทศเดียวกับคนอย่าง
ครับ นะโดยเฉพาะในเมืองเดียวกันในเมืองเดียวกันเนี่ยนะฮะ
พวกคุณน่ะ
ฮัลโหลบูมเมอร์
<laughs> นะ
คุณอัศวินชี้แจงเล็กน้อยสั้นๆนะฮะบอกว่าที่ไม่ได้ไปเวทีดีเบตหลังๆเนี่ยเพราะว่างานเยอะนะฮะแล้วก็ไปมาเกือบ20รายการแล้วด้วยนะฮะประชาชนเขาเบื่อจะฟังแล้วล่ะไปหาประชาชนเถอะ
จริงอันเนี้ย จริงมันก็เฉาอ่ะ ก็บางอันก็ไม่ได้ดังขนาดนั้นนะ
ผมว่าผมไม่เชื่อนะพี่ผมไม่เชื่อว่าประชาชนเบื่อจะฟังพวกแกเบื่อจะพูดแต่คนน่ะอยากฟังแกเพราะพร้อมที่จะกระทืบแกเนี่ยมีเยอะ
ใช่แต่มันก็คงมีคนอยากจะจับไม้จับมือกับแกบ้างอ่ะ
ก็แล้วแต่แกไง
ถูกว่าเขาคนเขาก็อยากจะไปคือแกก็ต้องเลือกไง
ก็ไม่ต้องรับปากหรือถ้าจะยกเลิกก็โทรไปบอกเขาล่วงหน้านิดนึงไม่งั้นเขาก็จะเอาเก้าอี้ว่างๆมาวางมันก็ยิ่งทำให้ท่านดูเสียมากขึ้นไปอีกไง
อ่า
แต่เดี๋ยวก็จะมีขึ้นเรื่อยๆแหละครับช่วงนี้ว่าโค้งสุดท้ายเนี่ยบางคนผมว่าเขาลงพื้นที่ที่เขาได้คะแนนชัวร์ๆดีกว่า
ครับ อืม
เขาอยู่ตรงนี้เขาอาจจะไม่ได้อะไรเพิ่มถูกไหม
นะ แม่แล้ว
คือต่อให้เวทีสำคัญเวทีเนี่ยต้องไปไล่ดูว่าจัดเมื่อไหร่
ครับ
อืม
ใช่ไหมแล้วบางเรื่องพูดตรงเขาอาจจะไม่ถนัดไม่ใช่เรื่องหลักของเขาอย่างวันนั้นเนี่ยไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลังเนี่ยจำนวนมากมันเป็นเรื่องของ ไม่ใช่เรื่องโครงสร้างใหญ่
อืม
ถูกป่ะมันเป็นเรื่องสิทธิมนุษยชนเรื่องอะไรซึ่งเขาอาจจะไม่ได้เป็น priority แรกของนโยบายเวลาเขาพูดเขาอาจจะไม่ถนัดเท่ากับสิ่งที่เขาอยากจะทำก็ได้
อืม
อืมครับ
นะครับอันนี้ก็ไม่เป็นไรผมเองผมอาจจะมีอีกมุมหนึ่งไง
นะ
มันก็แล้วแต่คนนะคือเขาก็ต้องรู้อ่ะแต่ว่าถ้าเขาไปพาดพิงคนอื่นอ่ะคนที่ถูกพาดพิงต้องออกมาพูดด้วย
อืม อืม อืม
ครับ